สวัสดีครับผมสกายพานุวัฒน์9นิ้วมาเปิดรายการ ตามล่าหาหน่อไม้แล้วก็หาเห็ดโคนนะครับ เราได้ พบหน่อไม้แล้วนะครับ ตอนนี้ดู นี่เรามาทุ่งนาของเรา ดู ร้อนเลย ขอถอดเสื้อเจ้าหน่อยได้ไหม ตอนนี้ก็ได้พบหน่อไม้แล้วครับ ตอนนี้ได้พบหน่อไม้แล้วก็ได้เจอเห็ดโคนนะ เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เราจะเอาหน่อไม้มาดูกัน ผมขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วกัน มันไม่มีขาตั้งกล้องนะ มาดูว่าผมได้ไหม ขอดึงกางเกงขึ้นเลยนะ ไม่ต้องขอหรอกดึงเลยแล้วกัน เฮ้ยได้แล้วครับทุกคน นี่ครับหนึ่งหน่อเฮ้ยตกน้ำ เดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อนนี้แหละ นี่ครับอีกหนึ่งหน่อ กำลังกินนะกำลังกิน เป็นคนบ้านๆก็ต้องอย่างนี้ครับ ต้องอดทนเป็นธรรมดา เป็นคนบ้านๆก็อดทนเป็นธรรมดานะ ในระหว่างที่หาหน่อไม้เราก็แช่หน่อไม้ไปเลยก็ได้ มันจะไม่จมนะถ้ามันสดเนี่ย มันจะลอยเห็นไหม เราจะแช่ไว้นะ สูบน้ำใส่นาให้น้องแน่นะ เดี๋ยวผมขอเดินตามล่าหา ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้เลยแหละวันนี้ แต่เห็ดผมได้แล้วแหละ แค่แบบไม่เยอะมาก บ้านๆคือเก่า บ้านๆคือเก่า อุ้ยลื่นลื่นลื่น <laughs> ทางขึ้นมันลื่นนะ ดู ขอโยนมีดทำทางไปก่อนแล้วกัน นี่ครับผมขอโยนมีดไปก่อน ปึ้ง แล้วผมก็จะ ค่อยๆเสียบ อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะเพราะว่าผมมาคนเดียวไม่มีตากล้อง ไม่เหมือนมีคนได้เห็ดเลย เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ เป็นไปได้ไงมีคนได้เห็ดตรงเนี้ย ทุกปีผมมาไม่เจอ ดู อันนี้คือเห็ดนะเนี่ย ผมจะให้ดูเห็ดโคนหน้าตามันเป็นไงแต่ไม่เยอะหรอก เหมือนเขาได้ไปแล้ว เนี่ย ดูดิ เนี่ยหน้าตาของเห็ดโคนนะ ดู ผมจะให้ดู มันก็กินไม่ได้หรอก แต่เขาได้ไปแล้ว เนี่ย เห็ดโคนนะทุกคน โอ้ยอะไรกัดตะแกกูเนี่ย แต่ผมก็เจอหน่อไม้ เห็ดโคนไม่สำคัญเท่าหน่อไม้ละตอนนี้ ตั้งใจมาหาเห็ดโคน ได้หน่อไม้ ตั้งใจหาหน่อไม้ได้เห็ดโคน เฮ้ยนี่เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เฮ้ยมันเหมือนมีคนได้ไปพอสมควรนะเนี่ย เนี่ย ดูดิ หรือว่ามันขึ้นแค่นี้ก็ไม่รู้นะ เฮ้ย ผมรู้แล้วมีคนได้ไปแล้วแหละ นี่ รู้ไหมทำไมผมถึงรู้ว่ามีคนได้ไปแล้ว เพราะมันมีรอยไงเนี่ย รอย เนี่ยรอยที่คน เขี่ย เนี่ย ดอกมัน ถ้าเวียนหน้าก็อย่าว่ากันเด้อครับผมมาคนเดียว ผมขออนุญาตใส่เสื้อก่อนแล้วกันนะเพราะว่า กันหนามมันข่วนตัวแล้วมันจะเป็นแผลเนาะ ขอใส่เสื้อนะครับ ได้ไม่เยอะผมว่าพรุ่งถ้าแดดออกเมื่อไหร่นะมีโอกาสขึ้นเยอะ เห็ดโคนเนี่ย แต่ที่แน่ๆนะ เราได้เจอหน่อไม้แล้ว เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู เอาไปแกงแล้วกันนี่เห็นไหมหน่อซูมเข้าไป นี่มันเริ่มเทิมเลย ตั้งกล้องยังไงนอน ตั้งอย่างนี้แล้วกัน โทรศัพท์พังไม่ว่านะครับ แต่ขอให้ได้ ท่านผู้ชมได้ดูที่แบบ อะไรมันแบบ ฟินๆเขาก็เอาแต่เห็ดไปนะ แต่เขาไม่เอา หน่อไม้หรือว่าเขามองไม่เห็น หรือว่าเขาไม่มีเอาไปไม่ได้ก็ไม่รู้ก็ ในระหว่างที่ อันนี้เราต้อง เคลียร์พื้นที่ให้ดีๆนะ เคลียร์ให้ดีๆ ได้ มันยากมากนะถ้าใครข้อไม่แข็งเนี่ย เฮ้ย สักทีเถอะ มีแต่คนถามว่าทำไมมาอยู่บ้านๆอย่างนี้ ก็ผมไม่ใช่คนในเมืองเนาะผมไม่รู้จะไปหาใครในเมือง ขอดึงมาก่อน มันก็ไปได้นะแต่ โอ้ยแป๊บนึงนะ กันหนามก่อนหยุดพูดก่อนโอเค อันนี้ โอ้ เย็ดเค เจอแล้ว หน่อที่3อ่อนๆยั่วๆฟินๆ นี่นะครับก็ พอใช้ได้ สำหรับเห็ดก็ เอาไปดีไหมเอาไปก็ได้วะ <laughs> เก็บแล้ว โอเค เอาไปไงเนาะนี่ เอาวางไว้นี่ก่อนแล้วกันนะ แล้วผมขอ ทิ้งของไว้นี้ แล้วเราไปดูข้างหน้ากันต่อ เขามาล่าท้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ในป่าที่ ค่อนข้างที่จะรก เหมือนเขาเพิ่งมาเก็บไปเมื่อเช้าเองนะครับทุกคน เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นลำคลอง เนี่ยลำคลองที่ติดแม่น้ำนะ เนี่ย เป็นน้ำไหลนะจากเขื่อน ลำตะคอง คลองไผ่ บ้านเรานี่แหละ ลำตะคองบ้านเรานะ เนี่ย เดี๋ยวหาดูดีๆกัน คลิปนี้ก็จะทุลักทุเล ตกเบ็ดผมไม่ค่อยตกมันทำไม่อยากทำบาปเท่าไหร่ ล้ม เกือบตกคลองทุกคน ดูดิ เกือบตกคลอง ก็สำหรับกำลังใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ผมด้วยก็พอนะ กดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กดติดตามเพจ ถ้าลง YouTube เห็น YouTube ก็กด Subscribe นะครับ เฮ้ย เจอแล้ว เยอะมาก กลัวจะเหยียบขี้ตอนเนี้ย เยอะมาก เอาวางไว้นี่ก่อน วางไว้ เดี๋ยวได้แผลวะ เห็ดผมว่าจะไม่เอาละเอาหน่อไม้ก็แกงได้ เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูเดี๋ยวผมซูมให้ดู ซูมให้ดูชัดๆวันนี้ผมก็จะเอาให้ได้ ทุกคนทุกคนดูดูดูผมเห็นแล้ว คุณเห็นไหมเนี่ย เข้าไปเนี่ยเห็นไหมหน่อเบอเริ่มเลย ก่อนทำอะไรขอเจ้าที่เจ้าทางเขาก่อนเด้อเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีของเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของทุกอย่างนะผมก็ขอเจ้าที่ก่อนถึงผมได้เจอเห็ดนะตั้งไว้มุมไหนดี มุมนี้แล้วกัน มุมนี้นะ มันอาจจะรกๆหาอะไรหน่อยโทรศัพท์ผมแบบทุลักทุเลมากอะลองดูหน่อนี้ก่อนแล้วกันว่าได้ไหมที่ได้วะถึงจะแบบโผล่หัวนิดเดียวแต่มีแววที่จะได้วะคนมันอยู่ลึกนะหน่อนี้อันนี้น่าจะได้สัก3หน่อ4หน่อคงเป็นไปได้ปะอาจจะ4หน่อแล้วอ่ะขอนั่งพับเพียบเลยนะโอ้ลึกกว่าหน่อยกว่าจะขึ้นมาจากดินมันก็ไม่ใช่น้อยนะโอ้โอ้หน่อนี้เราต้องขุดลงไปนะดูหน่อนี้เราต้องขุดลงไปอาจจะได้ทำห่อหมกครับรอบนี้ดึงมา ค่อยไปล้างตูดเราแล้วกัน เอ้ยผมรู้ละทำไง นี่ ดูวิธีการทำ นี่โอ้โห เฮ้ยเย็ดไข่อ่อนๆทั้งนั้นเลย นี่ อ่อนๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวโยนไป ตรงนู้นแล้วกัน นู่นนะครับ ร้อนเหงื่อออกละเต็มเลย แต่ อันที่หนักกว่าเดิมคือ หน่อต่อไป นี่ ดูนี่ เดี๋ยวเราต้องมุดเข้าไปเลยนะ อันนี้เราต้องมุด ไหนวะ มุด นี่ครับอีกหน่อหนึ่ง ไม่ต้องใหญ่มากครับเอาอ่อนๆพอ ไป นู่น ขอให้ลูกหลานไม่ได้แพ้นะครับ วิธีการฟันก็ต้องฟันอันนี้ออกก่อนนะ ฟันสวนเข้าไป สวนเข้าไป ฟันออก ต้องฟันออกนะทุกคน ตั้งกล้องไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ ผมขอเสียบง่ายๆเลย เราจะไม่เอาตรงที่ แก่มากนะเราจะเสียบแรงไปเปล่าๆ นี่เราได้แล้ว นี่นะครับเราก็จะมาเจออีกหน่อหนึ่งนะ เอาห่อหมกให้ได้เลยวันนี้ ว่าปีนี้ทำห่อหมกไปครั้งเดียวเอง แต่รอบนี้จะเป็นหน่อที่ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดู หน่อนี้ก็หน่อใหญ่เหมือนกัน เอาหน่อนี้ก่อนแล้วกัน ต้องมีความเชี่ยวชาญนะที่ ถ้าใครไม่มีความเชี่ยวชาญในการหาหน่อไม้ ผมแนะนำว่า อย่าหาเลย เพราะว่า มันจะบาดเจ็บเปล่าๆ ผมหามาแต่เด็กไงเนี่ยมันจะตัน แล้วหนามมันจะตำเรา ข่วนเราเป็นแผลได้ นะครับ ทางที่ดีเราแงะไปข้างล่างนะ แล้วก็เสียบหาดู โอเค ตั้งกล้องไปนะ ค่อนข้างที่จะได้แผลเยอะพอสมควรนะวันนี้ โอ้ อุปกรณ์หลักๆของการหาหน่อไม้ก็จะมีเสียมแล้วก็ นี่นะ แล้วก็มีดนะคมๆนะ นี่ครับเราก็ได้มาเยอะสองหน่อ โอเค เดี๋ยวเราตัดไป เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไป ตรงที่ ขนหน่อไม้ไปรวมเลยแล้วกันว่ามันจะได้เยอะเพียงใดนะ โอเคนะ หัวกะลาเลยวันนี้เพิ่งตัดผมอ่ะ ไม่ได้เซตไง ก็ประมาณ นี้ โอ้ทางไปแล้วลำบากเหลือเกิน เดี๋ยวผมไปขี่มอไซค์มาเลยดีกว่า ง่ายดี อยู่นาคือเก่า อยู่นาคือเก่า เถียงนาคือเก่า คลิปนี้ทุลักทุเลมากครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ที่ทำให้ปวดหัวเวียนหน้า มีกล้วยเครือบ่นี่